อืม อืม
โอ้โห
อือหือ
ป้อนเลยเหรอ
ป้อนดิ
ตัวสุดมาก กินกับมือใช่ไหม
ใช่
มากินข้าวคนป่าแบบวิถีดั้งเดิมไหมพี่
เท้าใครวะเนี่ย
เนี่ยเท้าเปล่าเลยใช่ป่ะ
นี่ด้วยใช่
ชัดแจ๋วมากนี่มีการเดินข้ามไป ใช่ไหมทุกคน
แสดง
ผมว่าเรามีข่าวดีแล้วผมว่าเป็นยังไง ทุกคน
ใครอะ
นั่นแหละคนป่าที่
ใครวะ
เป็นแฟนใจเย็นเป็นคนป่าเนี่ยหากินแบบวิถีดั้งเดิมจ้ะวะ
โอ้
เนี่ย
เดินหนึ่งมันต้องน้ำสิครับ
กล้ากิน มันเป็นแฟนลองกินนะทุกคนผมยังไม่ค่อยกล้ากินนะวันก่อนลูกค้าให้ผมกินเหมือนกัน คนป่ารู้จักนะ
อร่อยนะ
เป็นไงบ้าง
คือมันก็จืดๆมันไม่
รอก่อนรอก่อนพูดไปแฟนบอกเขา
รอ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 
รอรอรอแป๊บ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 จะกินพอ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคนผมมากับคนนี้ครับผม
ก็สวัสดีครับทุกคนครับมาจากช่องมิสเตอร์แฟงนะคือไกลมากเลยว่ะ
ไกลไหม
ไกลมาก
ส่วนดูสังเกตพี่แฟงเหงื่อแตกทุกคนนะแล้วก็
แล้วก็ต้องลงหน้าผา ลงหน้าผาน่ากลัวจัดเลยอ่ะ
<laughs> คือทางไม่ได้ง่ายทุกคนนะคือวันนี้ทุกคนผมตั้งใจจะไปหาคนป่าที่ถ้ำคนป่านะทุกคนนะจะไปนั่งกินข้าวกับเขาแต่ว่ามันเกิดสิ่งที่ผมไม่คิดไม่ถึงนะไม่เจอเขาที่ถ้ำทุกคนไม่เจอใครเลยผมคิดในใจว่าเฮ้ยมันต้องมีที่ที่เขาไปแน่ๆเลยเพราะว่าผมล่าสุดอะผมเคยพาเขามาที่น้ำตก กลางป่าแห่งหนึ่งซึ่งมิสเตอร์แฟงก็ไม่เคยมาทุกคนนะมิสเตอร์แฟงมาครั้งแรก
ครั้งแรก
ก็จะก็เลยโทรตามมิสเตอร์แฟงเพราะว่าเล็กกับน้องต้นไม้ไม่ได้มาผมได้ช่วยงานพ่อกับแม่ที่ไร่นะทุกคนนะผมก็เลยชวนมิสเตอร์แฟงมาเป็นเพื่อนผมเพราะว่าอยากเข้ามาคุยคนป่าแล้วก็อยากให้มิสเตอร์แฟงมาทำความรู้จักกับคนป่า
ครับ
กลุ่มนี้ด้วยเพราะว่ามิสเตอร์แฟงก็เจอคนป่าที่นู่นเหมือนกันใช่ไหมฝั่งนู้น
ครับ ครับใช่
ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างฝั่งนู้นเป็นไงคนป่า
ฝั่งโน้นอ่ะคนป่าค่อนข้างที่จะดุร้าย
ดูใช่ไหมมีอารมณ์แบบเกรี้ยวกราด
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอืม
หากินยากเงี้ยหรอ
หากินยากแล้วก็ขโมย <coughs> ของชาวบ้านด้วยอย่าง
ใช่ทุกคนก็อย่างที่บอกฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างหากินยากเหมือนกันแต่ว่าเขาอะคุ้นเคยกับเราผมไปหาเขาบ่อยมากทุกคนเดี๋ยวก็ไปหาแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้เขากินเงี้ยเขาจำผมได้ทุกคนแล้ววันนี้เราก็เตรียมข้าวมามิสเตอร์แฟงเอาข้าวมา
อืม นี่เอามาดิ
ก็ซื้อมาร้านเดียวกันทุกคนนะก็จะมากินในคนป่าถ้าเจอเขานะไม่รู้เขาอยู่นี่หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าผมคาดเดาว่าเขาต้องมาแหล่งที่ผมพาเขามาแน่เป็นจุดหาอาหารของเขาหาปลาหาผักกินได้ทุกคนโอเคมิสเตอร์แฟงพร้อมไหม
ถ้าเจอ พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วเดินกันต่อทุกคนยังนี่ยังไม่ถึงนะ
ปะ ยังเหรอ
เดินอีกประมาณกิโลสองกิโลกว่าถึงจุดที่เราไปตรงนั้นน่ะตรงนี้ก็เป็นแค่ต้นน้ำทุกคนจะไปน้ำที่เราไปพาเขาไปเล่นมาวันนั้นนะทุกคนพร้อมไหม
โอ้โห โอ้โห เหนื่อยมาก พร้อมพร้อม
ไฟ
ปะ
โอเคทุกคนเดินทางทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้พี่เจแฟงนะครับผมแล้วก็ของพี่แฝดพาไปเรื่อย
ครับ
วีสอง
ครับผม
ด้วยนะครับผมพี่แฝด วี สอง เพจเฟซบุ๊กพี่แฝด วี สอง ด้วยนะครับผมไปพร้อมมาเดินทางมาชมคลิปกันทุกคน
ปะ
ไปทุกคนมิสเตอร์แฟรงค์เริ่มเดินทางกันเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกฟ้าครึมๆมิสเตอร์แฟรงค์เจอไหม
โอเค
ส่องไปข้างบนคือทุกคนเราเห็นเมฆครึมๆก้อนดำๆโผล่มาตรงนี้นะเริ่มมีการแบบว่าใจหายนะทุกคน ดู
เหมือนฝนจะตกว่ะยาย
ใช่มิสเตอร์แฟรงค์กลัวไหม
ไม่กลัวหรอกเพราะว่าตั้งใจที่จะมาหา
<laughs> เปียกคือเปียกนะสุดท้ายก็เล่นน้ำใช่ไหม
คนป่า ใช่ ไปไปกันดีกว่า
ไปทุกคนเดินทางกันต่อทุกคนนะ
อันนี้เดินทางมาไกลแล้วนะตอนนี้ดูดิจะเที่ยงอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เรายังไม่ถึงที่เลย
อย่างที่บอกทุกคนมันไม่ใช่เรื่องที่แบบใกล้ๆทุกคนนะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินมาในป่าแบบนี้ไปเจ๊แฟรงค์เริ่มเดินทางกัน
วันใหญ่มาก ที่ไกลไหมพวก
<coughs> อีกพักหนึ่งมิสเตอร์แฟรงค์ก็ทำใจรอไว้เลยว่ายังไงก็ต้องมีการอาการเจ็บขาปวดขาแน่แต่ก็อันตรงนะพม่าเราก็เดินกันมาแล้วทุกมิสเตอร์แฟรงค์ใช่ป่ะ
มากเลย ใช่
พม่าเมียนมาแล้วเราก็เดินไปกันมาแล้วทุกคนแค่นี้ถือว่าสบายๆสำหรับเรานะ
อ๋อเนี่ยมันต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมที่ไปหาไปหน้าผา
ใช่เนี่ย ใช่เดินพยายามพยายาม
อ๋อข้างหน้านู่นเลยนะ
ใช่
โอเค
ตามเส้นทางไปทำสายน้ำไปไปถูกไม่หลงแน่ ไป
ไปทุกคน
คนสังเกตไหมในน้ำคือมีความอุดมสมบูรณ์ถ้ามันไม่มีพวกใบไม้ลงไปมันจะใสมากมิสเตอร์แฟรงค์เจอไหม
ใช่ใช่มันมีใบไม้
แต่ว่าอย่างที่บอกเป็นธรรมชาติไงมีใบไม้ทำให้น้ำออกสีเหลืองๆหน่อย ธรรมชาติของมันนะพี่พี่
สวยมากเลย
สวยปะ พี่แฟรงค์ดูชอบนะทุกคนนะผมจะพาพี่แฟรงค์ไปเล่นสไลเดอร์ทุกคนนะมีสไลเดอร์บนหน้าผาอยู่
สวยมาก มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
โอเคปะ เออใช่ แค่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 
อืมขนาดนั้นเลย
เย่เย่เย่
ทุกคนครับมันเป็นลำธารที่สวยมากๆจริงธรรมชาติมาก
ธรรมชาติจัดนะเหมือนแบบ ธรรมชาติมันสรรสร้างมาพี่แฟรงค์จะบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่ไหลมาจากเมียนมานะสายน้ำเส้นเนี้ยใช่มาจากพม่าเลย ต้นน้ำมาจากพม่าทุกคน
โห
เนี่ยวันก่อนมาเขามากับลูกคนป่าเขามาสองคนใช่ไหมพาเขามาเขาโหนอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเขาโหนเล่นเลยเหมือนเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบ ชีวิตจริงเขาอะโหนเล่นเหมือนพวกลิงเดียวเออแต่ไม่ได้ว่าเขาเป็นลิงนะแต่เขาเขาเหมือนไงเนี่ยโหนเล่นอย่างเงี้ยเลยโหนเล่นโหนเล่นแล้วก็ปีนป่ายตามเถาวัลย์เนี่ยโอ้โหแบบเขาชอบแบบดีใจมากอะ
อืม
เฮ้ยจะแฝงปลาปลาปลา
ใช่มีป่าด้วยธรรมชาติจริงเนี่ย
ปลาปลาเยอะ
น้ำมันขุ่นเลย
ไปจะแฝงเดินทางกันต่อ
จะบอกนะต้องปีนหินหน้าผาเนี่ย
ต้องข้ามนี่ไง
ต้องปีนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสุดยอดผมต้องกระโดดขึ้นก่อน
จะแฝงระวังนะ
ใช่ไงกลัวลื่นนี่แหละประเด็น เพราะว่ามันเป็นหน้าผามันเป็นหิน เราพลาดไม่ได้
พายคือพายคืออะไร
พลาดคือหัวแตก
พิการ ผมชอบมากทุกคนเป็นทางข้ามนะ เออทุกคนผมว่าเป็นโอกาสดีของผมมากนะที่ไม่ได้แฝงอ่าก็ ยินดีที่จะมาร่วมทริปกับผมรอบนี้เพราะผมก็ไม่มีเพื่อนเดินเหมือนกันถ้ามาคนเดียวมันก็
ใช่ถ้าไม่มีเพื่อนมาชวนผมได้ตลอดเลย
ว้าเว ใช่ใช่ ก็คือเราเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนนะนะไม่ได้แฝงนะ
อันนี้เหมือนจะเป็น
รู้จักกันมานาน
เอ้ยเพื่อนนี่เขาเรียกว่าผลอะไรวะเนี่ย เรียกผลอะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อนะถ้าพี่ เอฟ ซี คนไหนรู้จักอะช่วยคอมเมนต์บอกได้พี่
ใช่ครับถ้าพี่ๆคนไหนรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่ามันคือ คืออะไรอ่ะ
สวยเนอะ
สวยมากเพราะในป่าเนี่ยมัน
เหมือนดอกไม้ทุกอย่าง
มันแบบว่ามีอะไรแบบแปลกๆเยอะมาก
จริงนะป่าคือถึงสำรวจเยอะแต่ว่าสำรวจยังไม่ทั่วพอนะกูว่าคนคนเรานะ บางที่ยังมีสิ่งแปลกประหลาด
เนี่ยต้นเนี่ย เพื่อนรู้ป่ะต้นเนี่ยมันสามารถกินได้นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
น้ำมันอ่ะใช่
คืออะไรวะ
ใช่น้ำมันสามารถกินได้
เขาเรียกว่าอะไรเถาวัลย์น้ำอ่ะที่เขาเห็นในลงคลิปกันอะ
ใช่ใช่
ตัวนี้คือเถาวัลย์น้ำใช่ไหมกินยังไงเอามีดฟันเหรอ
เนี่ย ใช่มันคือต้นใช่เราต้อง
ลองดูป่ะ
ไอเนี่ยถ้าเราดูแบบเนี้ยคือมันแห้งๆอย่างเงี้ยแสดงว่าน้ำมันไม่มีละ คือถ้าน้ำมันจะมีมันต้องเขียว
อ๋อ ข้างในต้องเขียวใช่ป่ะ
ใช่ ถึงจะมีน้ำ
โอ้ยอยากอยากจะลองชิมเลยพูดที แต่ว่านี่ต้องมีคนมาฟันเลยดิ
แสดงว่าน่าจะเป็นพวกคนป่าหรือเปล่าเราก็
มันก็นายพราน
ไม่งั้นก็พวกนายพรานที่เขาเดินทางมา
แต่ว่ารอยมันนานมากนะแห้งหมดแล้ว
ใช่ไงแห้งแล้วอ่ะ
ทุกคนอาจจะเป็นพวกเมื่อก่อนนะคนเดินป่ามาฟันเถาวัลย์น้ำกิน ไป ไปกันต่อทุกคน ก็ที่บอกฮะถ้าไม่มีสายน้ำมีขั้นกลางนะทุกคนไฟป่าจะไหม้หมดแต่ว่าฝั่งขวามือผมเนี่ยมันยังไม่ไหม้เพราะว่ามีสายน้ำมันมีขั้นกลางไว้อยู่ไฟถึงไม่ลามมาถึงนะทุกคนนะแต่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้คือ
ชอบมากเลย ใช่เพราะมันยังมีน้ำอยู่
ไปมาแล้วทุกคนนะโดนไฟไหม้ไปแล้ว
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูว่าว่ามันสวยขนาดไหนนะดูดิ
สวยปะ
สวยมากเลยแต่ว่าเราต้องปีนหน้าพุ่งหน้าผาขึ้นมานี่แหละ ประเด็นนี่แหละ
พี่แฟงความสวยต้องแลกกับความลำบากมันก็คุ้มไหมล่ะ
ใช่ใช่ มันคุ้มนะเพราะว่าเราได้บรรยากาศที่มันสวยมากในการเดินขึ้นมาเนี่ย
เออ เพราะว่าตอนนี้ไฟไหม้ป่ามันหาที่สวยอย่างนี้ยากนะพี่แฟง
ใช่
ส่วนมากจะโล่งจะร้อน
ดูดิ น้ำไหลสวยมาก
ผมดีใจมากนะพี่แฟงมาผมพี่แฟงชอบนะผมดีใจมากทุกคน
ชอบชอบมาก
เฮ้ยพี่แฟง รอยเท้ารอยเท้า เฮ้ยรอยเท้า เฮ้ยเมื่อกี้ผมเกิดมาผ่านไปผมกลับมามองเห็นเฉยเลย
รอยเท้าเฮ้ยเนี่ย
รอยเท้าเหมือนรองเท้าแบบ
ไม่ได้มีอย่างเดียวไม่ได้มี
รอยเท้าเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่รองเท้านะเป็นรอยเท้าแบบว่าตีนเปล่าอะเท้าเปล่าทุกคน
นี่ด้วย ใหญ่นี่รองเท้ารอยเท้าใครวะเนี่ย
เนี่ยเท้าเปล่าเลยใช่ปะ
นี่ด้วยใช่
ชัดแจ๋วมากนี่มีการเดินข้ามไป ใช่ไหมทุกคน
แสดง
ผมว่าเรามีข่าวดีแล้วผมว่าคนป่าอยู่นี่ว่ะมิสเตอร์แฟรงค์
อยู่
ผมว่าอยู่นี่ว่ะ
เออลองตามรอยเท้าไปดิ
ยังไงต่อวะ
นี่นี่นี่
เราเดินตามรอยเท้าแล้วเจอมันหรือเปล่านะ
นี่รอยเท้า นี่นี่นี่
เราเจอคนป่าหรือเปล่าทุกคนตื่นเต้นมาก
นี่รอยเท้านี่เด็ดเขตเลย
พี่วะเจอปะ โอ้ยเขาเดินก้าวยาวมากนะพี่
นี่
เขาก้าวยาวมากคือเขากระโดดข้ามหินยาวมากเลยพี่
ใช่ป่ะ
ฟังเสียงพี่เฮ้ย ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เสียงรอบๆเลยว่ะ
ฟังเสียงฟังเสียง ตอนนี้ปัญหาคือมีเสียงจักจั่นรบกวนเฮ้ยไม่ได้แฟนยังไง ทุกคน
ใครอะ
นั่นแหละคนป่าที่
ใครวะ
เป็นแฟนใจเย็นเป็นคนป่าที่เราเราเจอเขาวันนั้นที่พาเขามา
ใครอะ เนี่ยเหรอ
นี่ไงเขามาหากินที่นี่โอ้โหคิดไว้แล้วไง คิดไว้แล้วว่าเขาต้องมาเพราะว่าเขาจำทางได้
เฮ้ยอยู่ตรงหน้าผานี่เลยนะ
ใช่นะพาสวยไหม
สวยมากทุกคน
แม่พี่แฟงตื่นเต้นมากเลยพี่
เนี่ยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยผมก็ตื่นเต้น
ระวัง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 ล้ม เฮ้ยทุกคนสวยมากเลยพี่
โอ้ ย เหมือนผมจับกินปลาวะ
เขาหาอาหารอยู่ทุกคน เฮ้ยโอ้โหดูเขาทาตัวเมี่ยมแล้วเขาแบบ
เฮ้ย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 
อะไรไง
เหมือนจะเข้ามาทำร้ายผมวะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันจะแฟงมีความกลัวเพราะ
เหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายผมเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คุ้นเคย ไม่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 ของกันเองกันเองเขาเป็นมิตร เออ
เป็นมิตรใช่ไหมเป็นมิตรใช่ป่ะ
เป็นมิตรเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนนี่เข้าไปก่อน
เออไปเลยไปเลย
บอกว่าไม่อันตรายเขา
อ๋อมันสวยมาก
สวยปะคนนี่คือไฮไลท์ที่ผมมาที่นี่เพราะว่าสิ่งนี้นะที่เจอที่นี่คือติดใจเลยแล้วเขาคงจะคิดเหมือนผมนะเขาน่าชอบด้วยทุกคนเห็นไหม ผมว่าเป็นโอกาสดีมากที่ได้พาพี่แฟรงค์มาด้วยมาเปิดโลกใหม่ๆที่นี่นะ
ใช่
คนป่า
อืม
คือได้บุญจริงนะพี่แฟรงค์ทำเนี้ยคือถ้าพาเขามาเจอสิ่งหากินเนี่ย
ใช่
เนี่ยหากินแบบวิธีดั้งเดิมจ้ะวะ
โอ้
เนี่ย
เดินหลงมาตั้งนานสุดท้ายเราก็มาเจอแบบนี้ผมก็ รู้สึกสดชื่นมากเลย
นี่เขาหาปลาแบบดั้งเดิม โอ้ดูความเป็นอยู่แบบ
เดินไปไม่ถึงแล้วนี่ ไม่ถึงเลยทุกคน
ไม่แฟรงค์นี่คือแค่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชวนหาปลาไม่แฟรงค์เอาไงอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้ชวนหาปลาเขาหิวข้าว
หิวเหรอ อ๋อเหรอ
เขาลูบท้องแบบเนี้ยคือการหิวข้าว
แปลว่าเขามาหาปลาเพิ่งแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้หรือเปล่ายังไม่ได้อาหารที่เขาจะกินหรือเปล่า
น่าจะ
อ่ะเอาไงดีกินได้ไหมตรงเนี้ยกำลังดีแล้วหาดทราย
เราก็ต้องกินแต่ว่าเราต้องหาที่รอง
ใบบอล
ใบบอนได้ไหม
นี่ไงทุกคนใบบอลพร้อมมีแฟรงค์ไม่ต้องกลัว
เราต้องหาใบบอนเพื่อที่ว่าลอง
ใช่ใบบอลนี่ง่ายสุดทุกคนเพราะใบบอลเราต้องล้างก่อนนะกันคันเดี๋ยวคันลิ้นเอา
ใช่ใช่ใช่
ไปทุกคนงั้นเอาเลยไหมเริ่มกินเลยไหม
เริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนถามไปเฉย
เราเราเรากินเสร็จแล้วก็เราค่อยเล่นน้ำกับคนป่าไหม
อ่าเขาแบบว่าใช้วิธีใช้วิธีแบบ อยู่เขาแบบว่าใช้ชีวิตกับเขาอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรวะพี่แฟรงค์
อะไรอ่ะ
อ๋อเขาแล้วก็สั่งวันที่ผมมาเขาก่อนเขาให้ผมกินเหมือนกัน
เนี่ยสาหร่ายพวกเนี้ยกินได้
สไลด์น้ำเหรอ
สาใช่สาหร่ายน้ำมันกินได้
เฮ้ย ลองกินดิลองกินดิพี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์ลองกินนะผมไม่ค่อยกล้ากิน พี่แฟรงค์ลองกินนะทุกคนผมยังไม่ค่อยกล้ากินนะวันก่อนลูกเขาให้ผมกินเหมือนกัน คนป่ารู้จักนะ
อร่อยนะ
เป็นไงบ้าง
คือมันก็จืดๆมันไม่ได้แบบว่า
ก็คือธรรมชาติใช่ไหม
ใช่มันจืด
เอาตรงนะคือเขามีความรู้มากกว่าเราอย่างเงี้ยเรื่องธรรมชาติอ่ะ
ใช่
เขาจะมีประสบการณ์มากกว่าเราในการหาของสัตว์ป่าหาของกินในป่าอย่างเงี้ย
โหสวยมากเลย หิวข้าวไหม ได้เขาหิวข้าวอ่ะ
กินมันหาดทรายเลยพี่แฟรงค์ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีกินได้อยู่แต่ว่าต้องหาใบบอลนะพี่แฟรงค์
วันนี้วันนี้ผม มาดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาข้าวมาให้
นี่พี่แฟรงค์ผมรู้จักกับเขา
ชอบไหม ได้เอาข้าวมา
เดี๋ยวนั้นกลัวแล้วมันจะกลัว
เหมือนเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้าเออใช่ใช่ใช่ ผมเอาข้าวมาให้
ยังมีความกลัวเล็กน้อยทุกคนนะเพราะว่ายังไม่ค่อยคุ้นเคย
กลัวดิ นี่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  กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
ทำงี้ทำงี้รูปท้องรูปท้องรูปท้องงี้
ใช่ใช่เขา
รูปท้องรูปท้อง
หิวใช่ไหม
โอ้ เออรูปท้องเนี่ย
โอเคโอเคโอเครอรอรอ
แต่เย้รอก่อนรอก่อนพูดไปแฟนบอกเขา
รอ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 
รอรอรอแป๊บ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 จะกินพร้อมกัน
ใช่ใช่ตอนเนี้ยเราต้อง
นะครับเขาไม่ได้เอาแบบแบบแบบบอลแบบใบบอลกันทุกคนใบบอลใบบอล
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวใจเย็นนะรอก่อนรอนั่งลงนั่งลงรอใจเย็น เดี๋ยวจะทำให้
ตอนนี้ผมขอไปตัดใบบอลให้วาง
ใช่
อาหารของเราก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าวางนี้ไม่มีไม่มีที่วางคือจะแย่เอา
ตอนนี้ ได้ไปตัดใบบอนก็ได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอามาล้างน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งกินกับ
อ่า ใช่จะตั้งกล้องมุมสวยนะมุมน้ำตกเนี้ยสวยมากทุกคน เขาตัดใบบอนทุกคนนะ โอเคทุกคนผมก็ได้ใบบอนมาที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วก็จะทำการนำอาหารโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเราจะไปจะไปจะไปทุกคน
นี่อะไรโอเคโอเคโอเค
เขาชี้ไปข้างบน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเล่นน้ำกัน
เขาชวนชวนเราไปเหรอ
โอเคโอเคใช่เขาบอกว่าเขาจะชวน
โอ้โห
น่าจะไปข้างบนอ่ะข้างบนนี่คือ
เขาดีใจมากทุกคน
ข้างบนนี่มันคืออะไรอ่ะ
จะมีสระน้ำอยู่
สระน้ำ
อารมณ์มันจากจากกูซี่เลย มันอ่างจากกูซี่ทุกคนแต่ว่าเป็นความธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง
อ๋อ เราจะขึ้นยังไงประเด็นอะเรา เราจะขึ้นทางไหน
เดี๋ยวตามผมไปพี่แฟรงค์
ได้ได้ได้
ผมนำทางพี่แฟรงค์ไป ไปทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้เราจะกินข้าวกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาล้างใบบอนกันก่อน เขาก็พยายามหาให้เรากินนะพี่แฟรงค์ดูดิ เขาพยายามหาเรากินเหมือนกันนะดูดิ ผมล้างน้ำทุกคนนะตรงนี้เลยสะอาดมาก พร้อมไหมพี่แฟรงค์
พร้อม
ทุกคนชวนจะกินข้าวใบบอนพร้อมนะ
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะชวนเขากินข้าวใหญ่
อ่า
แล้วแล้วก็พวกเราก็ตั้งกล้องไว้ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ใช่ใช่ก็คือจะ ใส่ เรากินข้าวกัน แล้วเขาทำยังไงกินข้าวทำไง
กินข้าว
นี่ อ๋อมีอ๋อมี ผมแฟนผมรุนแรงมากเลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มาโคตรเร็วเลย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ใจเย็นเดี๋ยวหาย
กินกับมือนะ
ใช่ กินกับมือดิเราใช้เท้ากินได้เลย
ทุกคนมามากินข้าวกันทุกคน อ๋อมี
ใช่ใช่ใช่รอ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 
ใจเย็นใจเย็นวันนี้เออลูกไม่มาลูก อยู่บ้านอยู่บ้านค่ะอยู่บ้านอยู่ห้องอยู่อยู่ถ้ำ
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะ
โอเค
เออเออเออ อย่างนี้เลย เออ ล่าได้ป่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เออตอนผมหิวมากเลย
อยู่ดิ
หิวเกินไป
อยู่ตรงไหนตรงนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวให้เขาเขาจัดการก่อนเดี๋ยวผมจะหยิบกล้องมาให้ดูนะทุกคน
เออใกล้ๆนะ
เดี๋ยวผมจะหยิบกล้องมาให้ดูนะครับว่าวันนี้ เรา กินกับมนุษย์ป่ากัน
ก็จะเป็นให้พี่ดูใกล้ๆทุกคนนะว่าเป็นยังไงบ้างคนป่า
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมานั่งกินข้าวกับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะ
วิวโอ้ยวิวดีมากเลยนะ
อืม
อร่อยไหมโหทุกคนเขากินเอา
มาก
ไม่ทันกูจะกินทันเขาวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร
<laughs> โอ้ผมผมผมเข้าไป
ไม่อิ่มแล้ว
เออเออ กูจะหลุดเจออย่างงี้
ไปนั่งกินเลย
ไปกินชนมากินข้าวกันทุกคนกินข้าวกับวิวบรรยากาศน้ำตกอย่างนี้นะ
อืม
เขาหิวเขาโมโหหิววะเนี่ยกินเร็วมากเลยอะพี่
ใจเย็นๆนี่จับแบบนี้ เออ แล้วก็กินใช่ อืม อืม
โอ้โห
อือหือ
ป้อนเลยเหรอ
ป้อนดิ
ทุกคนสุดมาก กินกับมือใช่ไหม
ใช่
มากินข้าวคนป่าแบบวิถีดั้งเดิมไหมพี่ อืมอร่อยอ่ะ เหมือนเพาะใบบอล
อืม
อร่อยมากพี่ คือ เราไม่รังเกียจขนาดนั้นนะกินแบบว่าธรรมชาติที่สุดนะ
อืม ถูกเหรอ ทุกคนเห็นปะอืม โอ้โห
รสชาติรสชาติดีไหม
ใช่มนุษย์ป่าเขาป้อนผมนี่เผ็ดมากเลยเขายันเนี่ย อืม
<laughs> หยอก มองหน้าผมเบื่อจัด โอ้ อืมเผ็ดเผ็ด
เออมันจะกินน้ำมันจะกินน้ำ
อืม
เอาน้ำให้มันกิน
ขอกินน้ำมันลำคาญเลย
อืม
ทุกคน ขอเผ็ดหน่อยพี่ เผ็ดแต่ว่าเพราะว่าผัดกะเพรามีพริกใช่ป่ะ เขาเผ็ดนะเขาได้กินน้ำ
มาเร็ว มา
เผ็ดเผ็ดเผ็ด อือหือสุดยอดอ่ะ
เผ็ดแล้วก็อร่อยมากทุกคนผมบอกเลยต้องกินกับมือเป็นครั้งที่สองละ
อร่อยไหม ธรรมชาติดีไหม โอ้ยหมดแล้วพี่เจะแฟง กินเก่งมาก
ผมกินได้สองคำหมดแล้วทุกคน
เขากินกี่คำ
แสดงว่าเขาน่าจะหิว
หิวจัดเลยอะ โหในป่ากินอะไรก็อร่อยนะ
เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า ฮะ
น้ำเหรอ
เอาน้ำ
เนื้อเปล่าเนื้อเปล่า ขวดน้ำยกมาแล้วหยิบให้เขา
นี่นี่นี่อย่างนี้นะนี่
อ่าวิธีแสงสอนกินน้ำทุกคน
อืมอืมอืม เผ็ดมาก ใช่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 เชเช
เฮ้ยเดี๋ยวแฟงสังเกตข้อมือข้อเท้าดิมีเป็นกำไลนะ เป็นกำไลเหมือนแบบความเชื่อเขาเหรอ
น่าจะใช่
ป้องกันสัตว์ร้ายพวกนี้เหรอ
น่าจะใช่แต่เราจะไม่ถามนะ
ทุกคนเจอไหมข้อมือข้อเท้าเขามีพวกเถาวัลย์มัดไว้แล้วทุกคนมันเป็นกำไลหรือว่าเป็นข้อเท้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นความเชื่อเขาหรือเปล่าทุกคนสังเกตดีๆข้อมือข้อเท้าเขานะทุกคนนะ
คือ คือมนุษย์ป่าป้อน ข้าวที่แสบปากไปทั้ง
ฟินไหม
ฟินไม่ว่าแสบปากไปทั้งหมดเลยอ่ะ
ฟินเกิน
โหทุกคนอร่อยมากผมบอกเลย
เฮ้ยเขาเล่นน้ำต่อแล้วในแฟงพร้อมไหมข้างบนยัง
อีกไกลไหมอ่ะ
ขึ้นผ่านไม่ไปอ่ะหรือว่าจะพักก่อน
โหน่าจะขึ้นหน้าผาแบบเนี้ย
หรือว่าจะพักก่อน
ก็แล้วแต่
เฮ้ยพี่แฟงใช่ใช่ใช่ ผม มีคอมเมนต์ลูกเอ่อ เอฟ ซี หนึ่งท่านคอมเมนต์มาว่าอยากให้เอาปลามาปล่อยให้คนป่าดูแล
อ๋อ
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปแล้วไปเข้าไปแล้วเอาไงดี
โอเคโอเค
พอดีเนี้ยที่ไร่อะมีปลาเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวลงไปจับเอง ที่ไร่อะมีบ่อปลา
ได้
อยู่นี่ก่อนนะอยู่เขาเดี๋ยวนี้ลงไปจับเอง
ได้ได้
ได้ไหม
ได้
รอแป๊บนึงเรามา
ได้
ได้ไหม
ได้
โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วก็ผมจะไปถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งพี่ๆตามไปดูได้คลิปต่อไปนะเป็นคลิปที่ผมจับปลาที่ไร่แล้วก็มาให้ที่นี่
อ๋อ อ๋อคือจะคือตอนเนี้ย จะพูดว่าให้ผมเนี่ยอยู่กับคนป่า
ใช่อยู่ไปก่อนแล้วก็จะจบคลิปก่อนก็ได้แล้วก็ไปถ่ายอีกทีอีกคลิปหนึ่ง
คือถ้าถ้าอยู่กับเขาคนเดียวผมไม่กล้าอยู่แน่นอน
อย่าไปกลัวดิ
ในป่าลึกขนาดนี้ไกลขนาดนี้
<laughs> เป็นแฟนกลัวทุกคนนะเป็นแฟนกลัวคนป่า
ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะแต่มันไกลมาก
อ่ะ เอาไงดีจะไปกับผมเหรอ
ใช่แล้วก็ถ้ากลับก็ต้องกลับด้วย
โอเค
คือมันไกลมากมันไม่ใช่ใกล้ๆเลยอ่ะ
ทุกคนมิสเตอร์แฟรงค์อยู่นี่ไหนผมขอดูคุณกับน้ำตกหน่อยจะเปรียบเทียบระหว่างคุณกับน้ำตก เพื่อคุณเข้าวิวบรรยากาศนะมิสเตอร์แฟรงค์หันหน้ามาหน่อย โอ้โหมันเพลงเกาหลีทุกคน
โอ้ก็พูดไปเพื่อเกาหลี
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ จบคลิปตรงนี้ไว้ก่อน
เหมือน เหมือนเขาจะชวนเรา แบบเข้าใจปะเหมือนเขาจะชวนเราแบบไปเล่นน้ำอ่ะ
จะเล่นแน่
เราจะปฏิเสธกับเขายังไงดีอ่ะ
ต้องไปต้องกลับบ้านอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนมาของเงี้ย บอกลองคุยดิลองคุย ผมมาคุยไม่ถูกเหมือนกันทุกคน เออ
วันนี้เล่นน้ำไม่ได้
มีเสื้อตัวเดียวนี่มีบอกนี่
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้มีเสื้อตัวเดียว
นี่ มีเสื้อนี้ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวใช่
เสื้อตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวตัวเดียว
วันนี้เอาเข้ามาให้เฉย มาเป็นเพื่อน ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
บอกบอกบอกเขาจะไปจับปลามาให้บอกเขาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจับปลามาให้โอเคไหม
เฮ้ยเขาดึงมันจะแฝงลงน้ำเปล่า
ไม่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 วันนี้ไม่เล่นโอเคไหม
อ่า เดี๋ยวไปเอาปลาบอกเขาเนี่ยไปเอาปลา
ใช่เดี๋ยวไปเอาปลามาให้เลี้ยง โอเคเปล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยฝนใกล้ตกแล้วด้วยเนี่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 ย
ทุกคนเดี๋ยวผมรีบกลับไปก่อนกับปีเตอร์แฟงแล้วจะกลับไปเอาปลาที่ไร่ผมก่อนนะเพราะว่าจะไปขอพ่อก่อน
เนี่ย
แล้วจะให้เล็กช่วยจับด้วยทุกคนเพราะเล็กก็อยู่ไร่พอดีทุกคน
ในไทยจังลูกชายประคุณนะว่า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเขาเล่นน้ำต่อแล้ว
เหมือนเหมือนว่าเขาชวนเราไม่ได้เขาก็น่าจะไปเล่นเองนะ
อืมพอวันนี้ลูกเขาไม่มาเขามาคนเดียวไง ไปพี่แฟงผมขอตรงนี้เขาจบคลิปตรงนี้ก่อนนะผมขอไปเอาปลากับพี่แฟงก่อนแล้วก็
อ๋อ เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะดูมันขึ้นหน้าผาดิ
จะดูอีกเหรอ
อยากเห็นมันขึ้นหน้าผาจริงๆนะ
วิธีการขึ้นเหรอ พี่แฟงไม่ต้องดูพี่แฟงได้ขึ้นแน่ผมพาพี่แฟงขึ้นไป
เดี๋ยวดู ขึ้นหน้าผาอย่างเซียน โอ้โหอย่าบอกนะเราต้องขึ้นผานี้ไปอ่ะ
ใช่ขึ้นผ่านนี้เลย
โอ้โห
เนี่ยวันก่อนเขาดึงผมขึ้นอ่ะไม่จะแฟนคิดดู
อันเนี้ยนะ
เออเขาดึงผมขึ้นเพราะผมขึ้นคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว
หายแล้วถือว่าสูง
แล้วผมให้เขาถือกล้องให้
สูงมากเลยทุกคนดูดิ เนี่ย มีความสูงทุกคน
ก็คือเอาความกล้าเป็นเดิมพันนะตอนเนี้ย ถ้าคุณไม่กล้าคุณอย่าขึ้นแล้วคุณมาถึงที่แล้วคุณไม่ขึ้นอ่ะคุณมาเสียเที่ยวนะครับ
ใช่ไง ประเด็นนะคือแบบมันสูงแล้วมันไกลมากโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันไม่จะแฟงจริงไหมไปโกหกเขานะ
คน ไม่โกหกผมว่า
คนป่าเขาคำไหนคำนั้นน่ะ
ผมว่าผมจะต้องมาอีกแน่
อย่าไปผิดคำพูดกับเขานะ
ใช่ผมว่าผมจะต้องมาเล่นน้ำกับเขาให้ได้เลยอ่ะ
ต้องเล่น
ใช่ใช่เดี๋ยวเรากลับไปหาไอ้เล็กก่อนนะไอ้เล็กมันจับปลา
ขอปลาข้างบน เออจะให้ให้เล็กช่วยจับปลาไปพี่ผมขอกลับไปจับปลาก่อนแล้วรีบกลับมาเดี๋ยวฝนตกก่อนทุกคนนะแล้วก็จะเอาปลามาให้เขาดูว่าเขาจะชอบขนาดไหนแล้วก็จะสามารถเลี้ยงดูมันได้หรือเปล่า
น่าจะอยู่ในไร่ ใช่
มาเราดูดูกันคลิปต่อไปทุกคนก็ตามไปชมอีกคลิปหนึ่งได้ทุกคนขอจบตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ
แฟงพร้อมไหมไปเดินทางกลับไปเอาปลากันทุกคน
พร้อมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านนะทุกคน
ใช่ไปเอาปลาก่อน
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมทั้งเพื่อนแฝดใหญ่ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคน
เขาขอบคุณแล้วเขาขอบคุณเลยวะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกนะเหมือนเขาที่ขอบคุณที่เราเข้ามาให้กินเนี่ย
อืม เดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาเอาปลาไหมเขาท
เดี๋ยวี่เดี๋ยว
ไปรีบกลับเดี๋ยวเขาไม่อยู่เอา
เดี๋ยวเราต้องรีบไปเพราะฝนใกล้ตกแล้วไปดีกว่าปะ
ไป ไปพี่ไปไปเอาปลาก่อน